สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมวงศกรแสงดินนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาตอบคำถามโลกแตกนะครับ ซึ่งผู้ป่วยหลายคนเนี่ยสงสัยเป็นอย่างมากว่าเอ๊ะสามารถรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยควบคู่ไปกับการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันได้ไหม เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ป่วยเวลาไปถามคุณหมอของตัวเองเนี่ยก็จะได้คำตอบมาว่าไม่ได้นะไม่ควรจะรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน ทั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ความผิดของคุณหมอนะครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยท่านต้องการจะรู้ผลจริงๆว่าการรักษาของท่านเนี่ยได้ผลเนี่ยสำเร็จจริงหรือเปล่านะครับผมโดยที่ไม่ได้มีผลจากอาหารเสริมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าคุณหมอท่านจะได้ follow ได้ง่ายนะครับผมแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเราก็ต้องมาถามตัวเองก่อนว่าการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยส่งผลกระทบอะไรต่อร่างกายของผู้ป่วยอย่างเช่นเวลาเราทำคีโมฉายแสงปุ๊บ ผลปรากฏว่าภูมิคุ้มกันเราตก เราติดเชื้อง่ายเรามีแผลผุพองในช่องปากเพราะว่าคีโมเนี่ยเป็นฤทธิ์ร้อนมากทำให้เราแบบผมร่วงมีแผลผุพองในช่องปากมากมายเลยก็ได้รับความทุกข์ทรมานจากการรักษาการทำคีโมและฉายแสงนะครับผมคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราอยากจะลดผลข้างเคียงตรงนั้นไหมถ้าเกิดว่าผู้ป่วยทุกคนเนี่ยอยากจะลดผลข้างเคียงตามความคิดของผมเนี่ยผมก็เห็นว่าควรจะต้องรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรักษาแพทย์แผนปัจจุบัน ลดผลข้างเคียงให้ได้มากที่สุดนอกจากนั้นเนี่ยร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยสามารถฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับมีการวิจัยเนี่ยของมหาวิทยาลัยของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นแพทย์ที่เอ็กซ์เพรสในเรื่องมะเร็งเลย เขาใช้เห็ดทางการแพทย์เนี่ยควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันก็ปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ดีกว่า ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับประทานเห็ดทางการแพทย์ควบคู่ไปด้วยดีกว่ายังไงก็คือว่าติดเชื้อน้อยลงภูมิคุ้มกันสูงมากขึ้นรักษาจบคอร์สแล้วเนี่ยก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ดีกว่าเร็วกว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้รับประทาน ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยเลือกรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพนะครับมีงานวิจัยรองรับจริงๆเนี่ยรับประทานควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันด้วย ฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับว่าอยากจะมีคุณภาพชีวิตในช่วงของการรักษาที่ดีขึ้นไหมอยากจะฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้นกว่าปกติไหมแล้วก็อยากจะมีผลข้างเคียงเนี่ยที่น้อยกว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้รับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแคนเซล่าหรือเปล่านะครับผมถ้าคำตอบนั้นคือคำว่าใช่เนี่ย ผู้ป่วยสามารถเข้ามารับคำแนะนำนะครับผมจากแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของทางเราเนี่ยยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับกับผู้ป่วยทุกๆท่านเลยในการเตรียมความพร้อมนะครับรับมือกับการรักษาคีโมฉายแสงนะครับผมสุดท้ายขอให้ผู้ป่วยทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็หายจากโรคมะเร็งไวๆนะครับขอบคุณครับ